โค้งดูเวลาไปชมวิว ความจริงไม่ต้องไปถ่ายคลิปอะไรไกลมากมายนะแค่แบบ ขี่เนี่ยแถวบุรีรัมย์เนี่ย ให้หมดแค่นั้นพอ เนี่ยนี่ครับทางลัดไปบ้านผมครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าตัดกูยังสั้นเฮ้ย โอ้มีตกปลาด้วย ได้ไหมล่ะครับ โอ้ เฮ้ยอะไรวะแดงๆ ไป ไปเลยไปเลย เฮ้ย คือเป็นป่าครับเธอวะ เฮ้ย อืมอะไรวะนะ นี่ว่าต้นไม้แตกด้วย เอ้าเฮ้ย เฮ้ยมั่วหมด
ตกปลาแล้วนะโอ
ไหนไม่มีดอก
มี
ไหน
ตัวใหญ่อยู่ตรงนั้นได้ตัวเล็กแป๊บเดียวตัวหนึ่ง
ไหนได้ตัวไหนดูดู มั่วเลย เอ้ยงงเลยว่ะ
แต่มันตัวเล็ก
เออตกได้ก็เทพแล้ว เฮ้ย เอาคอหน่อย
เอาไปเลี้ยงปลาชะโดที่บ้าน
โอ้ยอ๋อเอาไปเป็นเหยื่อบ่
ใช่ ปลาชะโดอยู่หลังบ้าน
ไหนหลังมัน
หลังบ้านหลังบ้านเนี่ย
อ๋อ ไหนไหน มาตกตรงนี้มันมีอยู่บ่
มีมันไล่กัดอยู่เมื่อกี้
มันมีอยู่ในวัดเนี่ยเขาไปตกอ่ะ
วัดไหนไปข้างหน้านะ
เออ โยนแม่นตัวดึก
มันต้องมีตัวกัดอ่ะ
อุ้ย
นั่นไง
วิ่งอย่างคือว่ะ ไหนเฮ้ยจริงๆว่ะ
นั่นไง
เฮ้ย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 ดิ้นดึกเลยวะ เออ ไหนดูดูดูตัวเหยี่ยวเนี่ยเขาดูหน่อยมันเป็นตัว
อ๋อ
อืม โหแม่งใหญ่แต่ว่ามันจะตกปลาใหญ่เนี่ย ปลามันอยู่ในโคลนเหรอ
นี่มันอยู่ตรงนั้นตัวใหญ่อยู่ประมาณ
เนาะเอาดิ
แต่มันจะกัดไหมมันกัดไปแล้วรอบหนึ่ง
ไม่รู้ดิ เนี่ย
ใช่ครับ
มันจะรู้แล้วมั้งนะ
เหมือนจะรู้แล้วต้องมาย้ำตอนเย็น
โอเค ติด ไปลุยได้หมดเลยวะ มาเล่นตกคนเดียวก็ได้เนอะ
ครับ ตอนเย็นผมว่าจะมาตกปลาหมอตรงนั้น
ตรงไหน อืม
ปลาสลิดปลาหมอ
เฮ้ยเอ้ยไปแล้วโอ้โหโยนไฟได้เนี่ย ไม่ไปตรงบ่อบ่อบ่อหลังบ้านพี่ไหมไปไหมไปร้านน้าโอมเนี่ย
ตรงไหนผมไม่เคยไปเลย
เออไปไปไปมาเนี่ยพาไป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 เหมาบ่อเข้าไป
หมอวอ
เออไม่เป็นบ่อใหญ่เลยไปดูไหมเนี่ยตรงหลังบ้านนี่แหละ
บ่อล้างนะ
ตรงไหนอีกวะ
หรือเปล่า
เออบ่อนั้นก็ได้ไป มันจะได้ไหม มีปลาอยู่ดิ
ผมไม่แน่ใจ
หรือชอบแบบแนวนี้
ได้หมดนะโอม
อืมไปแล้ว
วันนั้นผมก็ไปตกข้างหลัง
ในด้านหลังไอ้ที่เลยบ้านไปบ้านนะผม ใช่ไหม
ครับ ไม่เอาแล้ว
ยาวแล้วแหละ ไปไหมล่ะ
ไปตรงไหน
ตรงที่เลยบ้านไปนะที่เลยบ้านโอมไปที่ซอยแอดบาบูเรีย ที่ไปด้านหลังอะ หลังสนามอะที่เนี่ยเข้าไปในซอยเนี่ย เอาเอ๊ะตามมาตามมาลองดูดิมาลองตามมาไปจะรู้ เอาตามมาทำมา อ่าเดี๋ยวพาไปบ่อใหญ่ นี่ที่ครับ แรงนะเนี่ยอย่างแรงเลยเนี่ย เร็วก็เดินอีก แอนขนาดหกสิบได้โคตรแรง ดูในคลิปอย่างเร็วภาพอย่างเร็วเลยใช่ไหม แต่มันเร็วจริง เอาหายแล้วกัน อ่า นี่ครับเราถึงบ้านผมแล้วเนี่ยนี่ โรงแรมแอดคาราบาวอันนี้แอดคาราบาวมาสร้างไว้ด้วยบางทีแกก็เดินวิ่งออกกำลังกายแถวนี้แหละ อาจจะรวยแรงเกินไปละเป็นเรื่องธรรมดาไปละซื้ออะไรก็ได้ นี่บ้านผมครับ เออนี่บ้านสร้างไว้ตั้งแต่นั้นนะสองหนึ่งศูนย์เดี๋ยวแวะเข้าบ้านไปนึง เอาแม่นะ หาหาแม่ไปนึง รอก่อนรอก่อนกินน้ำก่อน สองหนึ่งศูนย์ อ้าวสวัสดีครับ มาสวัสดีแม่ก่อน ตกปลา ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้มันชื่ออะไรวะออยออยชื่อออย อ้าว
ครับลูกสวัสดีครับพากันมาจากไหน
ตกปลา
อ๋อ คือบ่เอาโอ้กวินนอนแล้ว
ใครนะ ใครออย
กวินนอนแล้วมันเอานั่งเลยลูก เอาตกปลาได้บ่ล่ะ
นี่บ้าน อ้าว
โอ้กวินนอนแล้ว
อืมอืมดูสร้างไว้ยังมีร่องรอยเลย เพด้า เลือกเองนะสร้างเองหมดนั่นไปถึงเอาเงินหาสร้างเอง ล้านกว่าบาทเงินสดเลย
โอ้แต่ตกตัวเดียวมันเป็นตะไปตกไปลูก
เออน่าจะให้เพนด้าไปห้องนี้ เสร็จแล้ว ครับห้องนอน ลองดูเยอะไม่ได้ไม่เก็บ แล้วค่อยมา
เอาเสื้อแขนยาวไหม
ของมีอยู่เหรอ
มีเสื้อยืดน่ะ
มันร้อน
เออเอาแล้วแต่
อืม
นั่นหมวกน่ะ ซักไปให้แล้วน่ะ
อ๋อ มันรถมันขี่แรงมันไปจะหลุด
ตัดผมไหมซักไก่หอดวัดเกิดแล้ว
อืม
ตัดผมเป็น skinhead เลย
มันเป็นมัน
skinhead สั้นเลยนะลูกมันรักษาง่ายปัดปัดปัด
โอ้คนให้กัดกัด skinhead อีกแล้ว
ง่ายดี
บวชเลยแล้ว
skinner เอา สั่นมันรักษาง่ายนะ รักษาง่าย สะสาเราปัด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 เสร็จเลย
บัตรประชาชนตาตุ๊บเหรอ
ฮะ
บัตรประชาชนแกล่ะ
โอ้ยไปเล่าแล้วเขาถามอีกที
มาดิ ไม่เดี๋ยวเห็นแวบๆอยู่ตรงนี้ไง
แม่มากดเอายาไปเล่าอีกอะไรเล่าตั้งแต่ว่าน
อืม โอเคไปนะแม่ไปตัวปลา ดู
ตัดผมซะ ตัดเก็บเข้ามาเลยนะ ช่วยไปขายลูก
<laughs> มันจะตกได้เพิ่งตกเอาได้ตัวหนึ่งเนี่ยไปด้วย
ถ้าหมอตัวแดงเหมือนเดียว
ไป สถานนี้แหละ ถ้าตกได้นี่คือสุดยอดเลยเนี่ย ยอมคืออะไรวะ ไม่มีใครตกได้ทีเด้อแต่ว่าเห็นแต่ก่อนเป็นไอ้คนมาตกได้อยู่ เออ มาดู ทางก่อน เออ แงงทางลำบาก เคยมาไหม เออ เนี่ย อันนี้ใครอยากมาตกก็มาได้เลยนะครับผม ใช่ นี่ นี่ ถึงแล้ว เดี๋ยวไปตรงบ้านล้างเลยนะ เฮ้ยมีคนอยู่ในน้ำว่ะ ไอ้เหี้ยนึกว่ามีเบรกเท้าไอ้เหี้ยหลงเหยียบ นี่มั้ง เขาทำอะไรวะ เฮ้ยมันมีคนมาอยู่วะ เฮ้ย เห็นคนแวบๆอยู่เลย โอ้ มาตกปลา อันนั้นทำอะไรครับ หวานนะครับ ใส่มองเฉยๆได้ไหมครับพี่ นี่ สระเป็นตามีปลาใหญ่ได้หรอครับ อ๋อโชว์เลยฟ้า เขาว่าไอ้เขามากลางแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยติดแต่ว่า เฮ้ยมันมีมันมีคนมาทำอะไรแถวนี้ปะ
มีขวดนมด้วย
ไหน
นี่ไง
ไอ้เหี้ยมีขวดนมเด็กด้วย เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย อืม โอ้ยเหี้ยมีอยู่ทุกที่เลยเหี้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยกูไปไหนก็เจอแต่อย่างนี้เลยวะ เหี้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
อุปกรณ์
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยบุบวะเฮ้ย ดู มาดูดิ เต็มพื้นเลย
อื
โอ้โหเหี้ยหลอด
ม
อือนี่
เนี่ยนี่ไงหลอดอยู่เท้าหรือเปล่า
นี่ อือหือ โอ้ย
ดำจริงเหรอครับนะ จริงหรือว่า ใส่มองปลาจริงเหรอครับ
โอ้ยเหี้ย โอ้ โห ดู โอ้ แม่งไปไหนก็มีอย่างงี้ ไม่น่าหมด อือหือ ปล่อยล้างไว้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีโซฟาด้วยเหี้ย เหี้ยเฟอร์นิเจอร์ ยกมาไงวะเนี่ย อืม ใครอยู่แต่ก่อนวะ เฮ้ย ล้มเฉยเลย แผ่นน้องแนทยังมีเลย อืม อ่ะ โอ้ อ้าวมันยังคือเกียร์พางกัน ไปไกลๆเลย
เอาไปหมดแล้ว
เนี่ย โอ้สระแม่งน่าลงว่ะ ดูห้องฝั่งนี้ เฮ้ย ใช่ครับ มีทุกที่เลยวะ อืม เชี่ย โอ้ แม่งถ้ามาอยู่นี่คนก็มามั่วสุมมั่วเลย เฮ้ย ตกใจ มีกลิ่นด้วยเฮีย ไปดีกว่ากู โอ้ดูทาง ขี้อะไรวะ ข้างบนหนักกว่าเดิมอีก
ก่อนไม่ใช่คนผูกคอตายตรงนี้
ฮะ
ที่เนี่ย
โอ้โห หลอดเต็มเลย ใครว่าผูกคอตาย
ก็ที่ ร้านช่างหนุ่มเปิดแรกๆตรงนี้แหละ
ตรงไหน ไม่ใช่ไม่เคยเปิดล็อกไม่มีหรอกพูดไปทั่วแล้ว มั่วแล้วมาเปิดอะไรตรงนี้ร้านช่าง
ไม่ร้านช่างหนุ่มไม่ได้เปิดตรงนี้ไอ้เปิดข้างในอ่ะแล้วทีนี้รถเปิดตึงมันเข้ามาพวกช่างหนุ่มกับไอ้บิวมั้งมาดูหรือเปล่า
อ๋อ อยู่เนี่ยผูกคอตายอ่ะ
เออ
มี
ใช่
อย่าว่าเชือกนี้ถือเนี่ย
ไม่รู้เห็นเขาพูดให้ฟังเนาะ
พูดมวยเฉย ไม่เคยได้ยินสักทีหรอก ไม่คือหรอกทางซ้ายต้องเดินน่าจะคือว่า ไป ไม่น่าได้หรอกผมว่าพี่ ไม่คือหรอก เขาว่าไอ้เมื่อกี้น้องมาเล่าให้ฟังว่า บ้านนี้มีคนผูกคอตายเนี่ยไม่ใช่หรอกเนาะ ไม่ ไม่ได้ไปฟังเขาหลอกมามั่วแล้วโอ้ผมก็อยู่แถวนี้ ไหนล่ะประวานเปียก หายแล้ว อ่ะอันนี้ผมก็ถ่ายดูคร่าวแล้วกันว่าผมก็กลับมาทำคลิปแล้วก็คงจะถ่ายเร็วๆแล้วไม่ตัดต่ออะไรมากมายให้ดูแบบ การใช้ชีวิตของผมแล้วกัน ไม่ต้องมามีคอนทงคอนเทนต์ไอ้เป็นแบบเรื่องกิจกรรมที่ทำแต่ละวันมันคืออะไร ผมก็จะไม่ร่วมที่จะถ่ายกับใครเอ้ยอะไรลบแบบ อะไรมากมายก็เอาเป็นญาติพี่น้องมาตรงนี้เหรอเฮ้ยในป่าดิหนุ่ย
มันนี้
เฮ้ย เฮ้ยไปไหน โอ้ ถ้าได้นี่ยอมเลยนะ
บ้าบอก
เอา ลองดู
ลม
โอ้ต้อง ไปหาซื้อตลาดไหนไป <laughs> ดินดอกแรกแรกเลยแหละ
ลมมันพัด
เอา ไหนวะ โอ้ ไปคือดอกเนาะ เออไปไป ไปเลยไงเดี๋ยวพี่เข้าบ้านก่อนก็ได้โอเค โอ้ อ่ะเองตกนี่แหละไปก่อนดีกว่าช้า ไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ อยากให้หายคิดถึงกันนะครับผม ก็ไม่รู้จะคิดถึงกันขนาดไหนเนาะ รู้แล้วชอบดูคลิปผมเนาะ ผมก็แค่อยากจะทำไปต่อไปจะทำเป็นคลิปนี้นะไม่ต้องติดคอนเทนต์อะไรมากมาย เอาเป็นเรื่องจริงอะไรแล้วกันให้ทุกคนแยกแยะนะผมอันไหนคือคอนเทนต์ก็ น่าจะดูออกอันไหนคือเรื่องจริงก็เนี่ยออกแต่ว่ามันยากเนาะผมแสดงเก่งเกินแสดงเหมือนเกินไป คนมันเก่งเกินเนาะอย่างนี้แหละ บางทีผมพูดอะไรคนก็ไม่เชื่อนะครับผมว่าจริงหรือคอนเทนต์ <laughs> เวลาพูดจริงไปเขาก็พูดโม้อีกแหละ ขนาดผมบอกว่าผมยังมีบ้านอยู่หลังหนึ่งบ้านผมอยู่ตรงเนี้ย ก็ไม่มีใครเชื่อ โอ้ ยอมเลย จะยากขนาดไหน ไป เอ้ยหมวกโอ้ยหมวกตก อ่าเออ อย่าหมวกตก บอกว่าจะใส่หมวกมันจะตกอีแม่ โอ้อยากถ่ายคลิปอีก อืม เพิ่งซักใหม่ใหม่ เอ้ย เฮ้ยรถยังไง เกือบแล้วกู อ่า